กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมนายศักดิ์ดา วิเชียรศิลป์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดกาญจนบุรีเขต 4 พรรคเพื่อไทยครับ วันนี้ผมมีเรื่องหารือ2เรื่องครับ เรื่องแรกครับได้รับแจ้งจากสจ.อนุเทพตระกูลอิ่มน้อยกับสจ.เผ่าพันธุ์ดอกมะลิป่าครับว่า วันนี้ประชาชน ได้รับความเดือดร้อน จากการประกาศพระราชกฤษฎีกา เขตปฏิรูปที่ดินทั้งอำเภอนะครับ เมื่อปีพ.ศ. 2531 ของสำนักงานปฏิรูปที่ดิน โดยเฉพาะประชาชนในอำเภอเหลาขวัญ ห้วยกระเจ้าบ่อพลอยหนองปือและอำเภอพนมทวนในจังหวัดกาญจนบุรีครับทำให้ประชาชนที่อยู่ในเขตอำเภอดังกล่าวเนี่ย ไม่สามารถนำที่ดินที่อยู่ในหลักเกณฑ์ที่จะออกโฉนด ของกรมที่ดินได้ออกได้เลยครับ ประชาชนเดือดร้อนมา 37 ปีแล้วครับอยากให้สำนักงานปฏิรูปที่ดินแก้ไขปัญหา บริเวณ 4-5 อำเภอนี้โดยเร่งด่วนครับ เรื่องที่2ครับท่านประธานครับอันนี้เป็นปัญหาใหญ่ทั้งประเทศครับ เมื่อปีพ.ศ. 2519 ถึงพ.ศ. 2527 กรมที่ดินนะครับ พยายามที่จะออกหนังสือรับรองการทำประโยชน์คือนส.3 และนส.3 กให้กับประชาชนทั้งประเทศครับ ขณะนั้นข้อตกลงระหว่างกรมที่ดินกับกรมป่าไม้ เรื่องการชี้แนวเขตป่าหรือที่ดินของรัฐเนี่ย ก็ยังไม่ได้เกิดขึ้นที่ดินก็ไปออก หนังสือรับรองดังกล่าวเนี่ยในเขตพื้นที่ของรัฐแล้วกันนะครับอาจจะไปอยู่ในที่ราชพัสดุ หรือที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าไม้ถาวร วันนี้นะครับที่ดินดังกล่าวเนี่ยประมาณ20 ล้านไร่ ยังไม่ได้มีการเพิกถอนครับท่านประธานครับ ผมอยากให้กรมที่ดินนะครับช่วยนำปัญหานี้มา จะทำอย่างไรเสียให้ประชาชนเขาได้มีโฉนด วันนี้เมื่อรัฐหรือทางราชการไม่เอาที่ดิน20 ล้านไร่เนี่ยคืนมาเป็นที่ดินของรัฐ ก็ต้องออกโฉนด เพื่อให้ประชาชนหรือบุคคลที่ครอบครองเนี่ยครับ ได้มีกรรมสิทธิ์แล้วทำให้เศรษฐกิจหรือมีความมั่นคง ในการครอบครองที่ดินครับไม่มีรัฐบาลไหนเลยครับท่านประธานที่นำที่ดินของประชาชนมาเป็นที่ของรัฐวันนี้มีแต่รัฐพยายามจะแจกที่ดินให้กับประชาชนเพราะฉะนั้น ที่ ในที่ดิน20 ล้านไร่นะครับหรือประมาณ1 ล้านฉบับนะครับ ที่ออกนร3หรือน3กไปแล้วเนี่ยควรที่จะแก้ไขหรือ นิรโทษกรรมให้กับประชาชนครอบครองอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วทำให้เศรษฐกิจของประเทศจะดีขึ้นครับขอบคุณครับ